วันนี้มีคลิปวิดีโอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ มีทั้งเหล่าทหารทั้งทีมกู้ภัย แล้วก็เหล่าสุนัขเคนายค่ะ เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าประทับใจมากๆ ในความมีน้ำใจและความรวดเร็วของทีมกู้ภัยไทยมาดูคลิปแรกกันนะคะ เป็นเหล่าทหาร เขาบอกว่ากำลังจะไปช่วยตึกอยู่ที่จตุจักร แล้วก็จะไปที่โรงพยาบาลต่อ เพื่อไปช่วยเหลือแล้วก็ช่วยขนยกข้าวของค่ะ เรียกว่าเหล่าทหารเนี่ยช่วยเหลือทุกๆสถานที่ยังไม่ได้พักเลยนะคะ มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าเป็นยังไงล่ะ ที่บางคนบอกว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ย เลิกพูดกันได้หรือยัง ทหารไทยก็มีหน้าที่ช่วยเหลือและปกป้องประชาชนแบบนี้ล่ะค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โห ดูเหมือนกับว่าตอนแรกน้องๆทหารเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าตอบ แต่พอได้ยินคนพูดขอบคุณ หน้าน้องๆเนี่ยดูชื่นใจขึ้นมาเลยอะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทหารเนี่ยมีประโยชน์มากๆ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ปกปักรักษาคุ้มภัยให้เหล่าทหารตำรวจ กู้ภัยและประชาชนทุกคนปลอดภัย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นทีมพวกผมแล้วครับ ตอนนี้ทุกๆคนเตรียมพร้อมแล้ว บางคนก็บอกว่าในคลิปนี้คือกลุ่มของพวกผมเองครับ มหนึ่งพันสามรอ บางคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกรักทหารไทยมากๆ บางคนบอกว่าใครเคยพูดว่าพลทหารสบาย ดูจากคลิปแบบนี้แล้วรู้เลย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่านี่แหละเหล่าทหารคือคนที่ทำงานแบบเงียบๆ ไม่ต้องไปป่าวประกาศ มีภัยที่ไหนจะเจอพวกเขาได้เสมอ ขอยกย่องแล้วก็แสดงความชื่นชม รู้สึกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่านี่แหละทหารไทยเป็นให้คนไทยได้แล้วทุกอย่าง น้องๆน่ารักมากๆ ขอชื่นชมและก็น้องทหารเนี่ยจะมาช่วยทุกทีเลยที่ประชาชนนั้นเดือดร้อน บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าทหารเนี่ยแค่ได้ยินคำขอบคุณเขาก็ดีใจแล้วนะ รู้สึกว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากๆ เป็นกำลังใจให้เหล่าทหารกล้าของคนไทยทุกๆคนค่ะ บางคนก็บอกว่าเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเหล่าทหารจะต้องเข้ามาช่วยทุกๆพื้นที่อย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่าผมมาอยู่บนรถคันนั้นเองครับ กว่าจะเข้าถึงพื้นที่ได้รถติดมากเลยล่ะเมื่อวาน แล้วก็มาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ บอกว่านี่คือมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพโรงครัวเพื่อช่วยเหลือภัยพิบัติ แล้วก็ขนอุปกรณ์โรงครัวไปสนับสนุนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จตุจักร มีหลายคนมาคอมเมนต์เลยนะ บอกว่าเวลาเห็นคนไทยช่วยเหลือกันเนี่ย เรารู้สึกตื้นตันใจน้ำตาไหล แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่ามีแต่ทหารตำรวจในหลวงมูลนิธิต่างๆกู้ภัย แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไปช่วยกันยามทุกข์ยาก แต่ว่าขอโทษนะคะ แอบคิดนิดนึงว่าทำไมเราไม่ค่อยเห็นนักการเมืองเลยอะ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาช่วยเหลือและเป็นกำลังใจกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเราอ่ะบริจาคเงินให้กับมูลนิธินี้เยอะมากเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นแบบนี้ เงินของเราไม่เสียเปล่า ได้ไปช่วยเหลือแล้วก็ใช้ประโยชน์แล้ว มีคนมาตอบเยอะเลยนะคะว่าขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วภูมิใจที่ได้เกิดในเมืองไทย ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านต้องขอความช่วยเหลือจากชาติอื่น แต่คนไทยเราช่วยเหลือกันก่อนชาติใดๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสุดยอดไปเลยค่ะ รู้สึกว่าพอมีทีมกู้ภัยมาช่วยเหลือ เราเห็นแล้วเรารู้สึกอุ่นใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะเรารู้สึกน้ำตาไหลออกมาเลยนะ ขอขอบพระคุณมูลนิธิเพชรเกษมและโรงครัวยักษ์แดง รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานทุกท่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ เห็นแล้วอบอุ่นใจมาก นึกถึงตอนน้ำท่วมเชียงรายเลย ประทับใจมากๆค่ะ ขอขอบพระคุณแทนผู้ประสบภัยด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านทำงานอย่างเต็มกำลัง บางคนบอกเห็นแล้วภูมิใจอ่ะ น้ำตาไหลเลยค่ะ คนไทยมาช่วยเหลือกัน ขอบคุณมากนะคะ เป็นสุดยอดน้ำใจคนไทย พวกคุณทำถึงมากๆ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในโลกใบนี้ รู้สึกซึ้งน้ำตาไหล ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองให้ทุกคนรอดพ้นจากภัยทั้งปวง นี่แหละเสน่ห์ของเมืองไทย เรียกว่าน้ำใจล้นปฐพีเลยแหละแล้วก็มาดูคลิปนี้บ้างนะคะ เหล่าเคนายค่ะ ที่มาช่วยเหลือบริเวณพื้นที่ที่จตุจักร บอกว่าตอนนี้กำลังเร่งช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง แล้วก็เจ้าพวกน้องๆเนี่ยเรียกว่าเดินหน้าช่วยเหลืออย่างไม่เหน็ดเหนื่อยกันเลยนะคะ แม้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้ว รู้สึกว่าเหล่าเคนายแต่ละตัวเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะโดยในคลิปหน้าก็ได้บรรยายบอกว่าบางช่วงก็ต้องหยุดพักนิดนึง ภารกิจการค้นหาผู้รอดชีวิต ทุกๆคนใจสู้มาก รวมถึงเจ้าสุนัขด้วย แต่ว่าก็ต้องพักบ้าง ไม่อย่างนั้นแล้วก็หมดแรงกันแน่ๆเลย บางคอมเมนต์นะบอกว่าเห็นมีส่งลาบราดอร์เข้าไปเพิ่มละ น่าจะช่วยได้เยอะนะ เพราะว่าพันธุ์เนี้ยจมูกดี มีคนมาคอมเมนต์ตอบให้ด้วยนะ บอกว่าจะมีการเปลี่ยนกันพักค่ะ เพราะว่าจะต้องให้น้องๆเนี่ยพักเหนื่อยกันด้วย บางคนบอกว่ามีรองเท้าให้น้องใส่ไหมคะ มีเศษกระจกด้วยกลัวกระจกจะบาดเท้าน้องจังเลย มีหลายคนมาตอบหน้าเจ้าหน้าที่ให้น้องใส่รองเท้าด้วยค่ะ บางคนก็บอกว่าโอ้โห บางตัวเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวแต่เก่งมากๆเลยนะ บางคนบอกว่าดูตอนเนี้ยเหล่าน้องๆเคนายเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ เรียกว่าขอกราบหัวใจสุนัขเคนายเลยซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แล้วก็ทำงานอย่างสุดความสามารถ ขอให้เจอผู้รอดชีวิตเยอะๆนะจ๊ะ บางคอมเมนต์บอกว่าสงสารเคนายจังเลย ทำงานหนัก อยากให้ดูแลพวกน้องๆให้ดีๆ รองเท้าเนี่ยอยากจะให้ใส่ค่ะ เห็นบางตัวใส่รองเท้า แต่บางตัวก็ไม่ได้ใส่รองเท้า บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่า โอ้โห เห็นแล้วสงสารทั้งผู้ประสบภัย แล้วก็เป็นห่วงทางกลุ่มสุนัขเคนายขอให้ปลอดภัย แล้วก็ไม่บาดเจ็บกันทุกๆคน บางคอมเมนต์เขาบอกว่าเก่งจังเลยเห็นแบบนี้แล้ว อยากจะให้ใส่ถุงเท้ากันบาดเจ็บ ขอให้ทุกๆคนปลอดภัย แต่ว่าพวกเนี้ยเก่งมากๆเลยเนาะ เห็นแล้วแบบเหมือนน้องรู้เลยอะว่ามีคนอยู่ด้านในหรือว่าไม่ได้อยู่ด้านใน เพียงแต่ว่าพวกเนี้ยเขาพูดไม่ได้แค่นั้นเอง อย่าลืมให้รางวัลขนมน้องๆเยอะๆนะคะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าน้องเก่งมากเก่งกว่าฉันอีกนะเนี่ย ฉันน่ะทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนทุกฝ่ายทำงานอย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ บางคอมเมนต์บอกว่ารัฐบาลควรจะมีการสนับสนุนอุปกรณ์ให้หน่วยงานใช้ค้นหาด้วย โดยเฉพาะพวกเหล่าสุนัขพวกนี้นะคะ เห็นแบบนี้แล้วแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่คนไทยเนี่ยมีน้ำใจ รวมถึงเหล่ามูลนิธิทหารตำรวจ และผู้ช่วยเหลือกลุ่มกู้ภัยต่างๆ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยบางคนก็กว่าจะได้กลับบ้านก็ดึกมากๆเลยนะคะ ในกรุงเทพสำหรับตัวแอดมินเองอยู่รอบนอกค่ะ เรียกว่าชานเมือง เมื่อวานเนี่ยตอนเกิดเหตุตกใจมากๆเลยกำลังนั่งกินลาบเป็ดแล้วก็ซุปหน่อไม้อยู่ รู้สึกว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเราเป็นอะไรเนี่ยซุปหน่อไม้ไม่สะอาดหรือว่าร้านนี้ทำไม่ดีอะไรหรือเปล่า นึกว่าตัวเองจะไม่สบายที่ไหนได้หันไปมองคนโต๊ะข้างๆ เขาก็หันมามองหน้าเรา แล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ตอนแรกเขารู้สึกว่าเหมือนเขาจะวูบไปหรือเปล่า คือแผ่นดินไหวเนี่ยค่อนข้างจะนานเลยนะคะ ขนาดนั่งอยู่บนร้านที่เป็นเพิงปกติเลยอะข้างถนน เรายังรับรู้ถึงแรงสั่นไหวขนาดนั้น โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดสมัยอยู่กรุงเทพนะ ตอนเราทำงานที่ตึกสูงเนี่ย คือจะต้องรู้สึกแบบเวียนหัวมากแน่ๆเลยอะค่ะ คือแล้วตอนนั้นเป็นบรรยากาศที่เรียกว่า คือเราเข้าใจเลยนะว่าคนไทยเนี่ยห่วงใยซึ่งกันและกันจริงๆ ทั้งเจ้าของร้านขายลาบเป็ดเนี่ย แล้วก็คนที่นั่งกินอยู่ในร้าน จริงๆก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ คือคนน้อยแล้ว แล้วก็แต่ละคนเนี่ยคือหันหน้ามามองกันหมดเลยว่าแบบ เอ๊ะ ตกลงเกิดอะไรขึ้นเราไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย แต่ละคนก็แบบรีบเช็คข่าวกันใหญ่เลย แล้วก็คุยๆกันเอง คือคิดว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหวนี่แหละ ไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบรุนแรงขนาดนั้นขึ้นจริงๆ แต่ละคนเนี่ยหันมาบอกว่า เอ๊ะ เราไม่สบายหรือเปล่า แล้วก็ช่วยสอบถามกันใหญ่เลยว่าแบบใครเป็นยังไงบ้าง อาการยังดีไหม เป็นเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าไม่สบายไปเอง เพราะว่าถ้าเกิดไม่สบายเขาจะขอให้คนข้างๆเนี่ยช่วยไปส่งเขาที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นหน่อย สรุปก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเออ น่าจะเป็นแผ่นดินไหวแน่ๆเลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนั่งกินลาบเป็ดอยู่อะค่ะ มีรถบรรทุกกำลังขับผ่านพอดี เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมรถบรรทุกคันนี้ถึงหนักจังเลยอะ แล้วแบบถนนสั่น ปกติก็คือจะสั่นแป๊บเดียว แต่นี่คือแบบสั่นนานมากจนเรารู้สึกเวียนหัวเลยอะ ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบโอ้โห จำไม่มีวันลืมเลย แล้วก็เห็นคนไทยหลายๆคน คือจะเป็นแบบเนี้ย เวลามีอะไรเราจะถามไถ่กัน มองหน้ากันยิ้มแย้ม แล้วก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน ด้วยความจริงใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันจริงๆ นี่แหละนะคะ คนไทยสังคมไทยถึงน่าอยู่แบบนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เมื่อวานไปประสบเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง หรือว่าเห็นคลิปวิดีโอในวันนี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็น และคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ